อันบักลิ้นจี่มันมันออกมาแนวนี่มันมันคือแตก แตกเกือบเบิดต้นนะพี่น้องนี่ โอ้ยแต่เสียดายเลยนี่ แตกเบิดต้นเลย เอ๊ะ แตกแล้วก็มีมีหนอนมาจ่อบัดนี้ โอ้ยบ่ได้ขายแล้วปีนี้ ลิ้นจี่จักรพรรดิ เอ้ยพี่น้องมันแตก แตกแนวเนี่ย แตกแล้วหนอนก็ที่มา จ่อข้างใน มันเป็นย้อนหยังน้อนี่ ปกติขายได้หลายร้อยได้ต้นนี่ ปีนี้ผลผลิต ย่ำแย่ ยังไม่สุกเลยก็แตก แตกเบิดเลยแตกเบิดต้นเลย